สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อสีแดง เพื่อที่จะนำโชคนะคะ เตรียมเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้า เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ บ่แม่นสัมภาษณ์ไปโรงเรียนได้พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงานได้ สัมภาษณ์โรงเรียนนะคะ สัมภาษณ์โรงเรียนแบบไหน เขาสิไปให้เรา test การพูด การพูด การเขียน การ การอ่านนะคะว่าเราจะได้เรียนห้องใดห้องไหนแบบนี้นะทุกคนไอก็คงจะได้เรียนห้องอนุบาลเพราะว่ายังบ่เขียนก็บ่เป็นอ่านก็บ่เป็นเว้าได้น้อยเดียวนะคะ เขานัดเก้าโมงครึ่งนะคะ ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง นะ เมื่อยละพี่น้องเอ้ยเมื่อวานก็ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งไปวัดสายตา แล้วก็หวังว่าโรงเรียนนี่ก็คงสิไปวันจันทร์ได้แม่เนาะ อย่าเพิ่งได้ไปเถอะพี่น้อง <laughs> ไอ้บอกก็บ่ใหญ่ว่า แค่ไอ้ จินตนาการลุกแต่เช้าเนี่ยก็เมื่อยแล้วว่าซั่น พ่อใหญ่เราบอกว่ายังบ่ได้เฮ็ดหยังท้อแล้วบอกไอ้บอกว่าไอ้บ่ได้ท้อ แต่แค่ไอ้บ่นเฉยๆไม่ได้แปลว่าท้อแค่บ่นว่า จำเป็นต้องแบบไปเช้าทุกวันไอ้บ่มักตื่นเช้าพี่น้องแต่เมื่อคืนนี่ก็นอนไวได้สงสัยสิเมื่อยนะ เมื่อยในที่นี้คือ นอนตั้งแต่เกือบ ห้าทุ่มครึ่งอะปกติไอ้นอนตีสองนะอืมนั่นแหละค่ะถ้าไอ้ได้นอนไวมันก็คงสิบ่เมื่อยปานใดนั่นแหละ พ่อใหญ่ก็ตื่นพ่อใหญ่แห่ง
Six thirty, six forty.
Not four o'clock.
No, no. No, no, I wake up.
พ่อใหญ่ตื่น at four o'clock. Wake up four o'clock.
No, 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 wake up.
Yeah.
Not get up.
Yeah, wake up, yeah.
Wake up. In hurry to go to school. I am not going to school myself.
หลังจากนั้นก็ อาจสิไปเอ่อ ร้านไทยนะคะ ไปเบิ่ง พริกไปเบิ่งเอ่อ น้ำจิ้มกงน้ำจิ้มไก่เอาไว้จิ้มอะนะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็น้องสาวของพ่อแฟนไปนะเพิ่นก็ยังบ่ได้กลับเอ่อ ประเทศเพิ่นนะ วันนี้ก็อาจสิ เอ่อพากันไปกินข้าวนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่า เคยบอกว่าน้องเพิ่นนะให้ถ่ายนะ ให้ถ่ายแบบรูปรอบๆนะแต่ว่าห้ามถ่ายติดเพิ่นอย่างแบบนี้เพิ่นบ่อยากเข้าวิดีโอเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เพิ่นยัง เศร้าโศกเสียใจยังบ่อยากเห็นเจ้าของอย่างประมาณนี้นะนั่น เอ ที เอ็ม ก็ยังบ่เปิดจักเทื่อก็สิไปเปิด เอ ที เอ็ม ให้มันแล้วนะ เรื่องหน่วยตาก็เสร็จไปแล้ว step หนึ่งนะ ตอนนี้เหลือเรียนนะ เว้าก็บ่ได้แปลว่าท้อไอ้บอกกับเพิ่นไปบอกว่า เธอคิดลบไปแล้ว ว่าเธอขี้โค้งขี้ข้าไปนี่ไอ้ก็บอกว่าก็แค่คิดอะนะแต่ก็บ่ได้แบบว่า บ่ได้แปลว่าบ่ได้อยากไปไอ้ก็ไปอยู่ดีแบบนี้นะ ก็อาจจะถ่ายให้ทุกคนดูตอนที่โรงเรียนอายุไซถ่ายโรงเรียนนะตอนสัมภาษณ์ก็คงสิบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะมันเป็น อ่าส่วนตัวนะทุกคน เออแล้วหลังจากนั้นก็อาจสิไป กินกาแฟกาแฟหรือจังใดแบบนี้นะหรือว่าไปกินคงกินข้าวนะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนจ้า
If we go now, it takes seventeen minutes.
seventeen. So we leave at uh eight o'clock? No, no, nine o'clock or
ten to nine, like this, I have no problem.
โอเคค่ะ
Because we, this is now, now, now. But maybe in half an hour, there will be more traffic.
They will show you after if they have traffic.
Yes.
Okay. How many kilo?
Seven, fifteen kilo.
สิบห้ากิโลจะไปโรงเรียน ไปสอบสัมภาษณ์ก่อนหลังจากนั้นก็ได้รู้ว่า ได้เรียนเมื่อใดเมื่อใดแบบนี้นะ step ต่อไปพี่น้อง สมองช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไป สมองบ่ค่อยเฮ็ดงานปานใด Merci beaucoup pour prepare me the document. อืม ตอนนี้เวลาจากเก้าโมงแล้วนะคะ ยังมืดอยู่เลยพี่น้องฝนก็ตกวันนี้ โอ้ยพ่อแม่เปิดทางให้ลูกขาหน่อยในเถอะไปพี่น้องไปเจอกันที่โรงเรียนจ้า ก็ฮอดโรงเรียนแล้วเด้อพี่น้อง นี่จ้ะโรงเรียน โรงเรียนเดียวกันที่พี่เล็กเปิดเรียนนะจ๊ะแต่วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันพุธเนาะ ก็จะมีแต่คนที่มาสอบสัมพูสัมภาษณ์พูดเขียนเนาะทุกคน ไปค่ะ ตอนนี้ไอก็เสร็จแล้วนะคะ เรื่องการเรียนเนาะ ก็มารอพี่เล็กอยู่ร้าน มือสองนะคะทุกคนไปซื้อของข้างในเนาะไปพาทุกคนมาดูกระเป๋า ของมือสองนะคะทุกคนห้ายูโรไฟยูโรปะ สิบงเนาะ
Oui.
นี่จ้ะมาเบิ่งเสื้อผ้า เนาะ To carry on. ใช่ปะ ทุกคนมาเที่ยวตลาดมือสองอันนี้เท่าไหร่นี่ Looking good เนาะ six euro. Carry ให้หน่อย <laughs> ละ นี่ไหม อืม เท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมทุกคน บางอันก็เป็นแบบแบรนด์เนมนะ
On y est là.
วะ ไหนดูสิ <laughs> Combien c'est combien ça เท่าไหร่อ่ะ เสื้อผ้าเยอะมากเลยนะทุกคนนะ นี่ อันนี้เก้ายูโร nine ยูโร นัฟ นัฟออย ไหนดูสิ สวยไหม
They are little. This is for men, yeah.
I don't know. มาดูอีกก่อน
Nice t-shirt. You take that one?
เนี่ย มาดูอีกนะคะ เสื้อมือสอง เสื้อเต็มตู้แล้วนะจ้าสิซื้อไปไว้ใส่ สีม่วงไหม ซื้อ ทั้งหมด เก้ายูโร นี่ค่ะ พอแล้วสองอย่าง เสร็จแล้วได้อันนี้นะ ตอนนี้ก็รอพี่เล็ก ในกระเป๋ามือสองหกยูโรร้อยร้อยประมาณร้อยห้าสิบบาท สะพาย แบบสะดวกอะพี่น้องง่ายๆนะคะ แม่มาแล้ว <laughs> ตัวแม่ตัวมัมมาแล้ว
ตัวแม่มือสอง
<laughs> ตัวแม่ตัวมัมมาแล้วหนูเลือกหนูอยากได้เยอะอยู่ แต่ว่าตู้มันเล็กมันไม่มีที่ใส่หนูก็ก็เลย ไม่ได้ซื้อเยอะ มีแต่ตัวงามๆพี่น้องสามยูโรไอ้ก็อยากได้หลายอยู่แต่มัน ตู้น้อยๆหนึ่งซื้อมาทับพับแล้วก็ขี้เกียจรื้อเนาะมันต้องแขวนมันจะได้เห็นใช่ไหม
เอออันนี้ตู้มันไม่มี
ใช่
ที่จะซื้อ
อันนี้สวยอยู่นะเมื่อกี้หนูจับ
เออ
นะ
สามยูโรเอง แต่มันก็เชยไปหน่อย
<laughs>
มือนี่แหละที่ชอบมาเพราะอะไรรู้ไหม อุ้ยตัว
ตรงนั้นเคยไปไหม
ตรงไหน ไปซื้อหนังสือ
เคยไปไหมเคยไปแล้วใช่ไหม
ใช่ไปเออ จะเหมาะสำหรับป้า ตัวนี้ก็สวยนะหนู
หนูต้องแบบคอเต่าตอนเนี้ยหนูหนาวมากเลย
เออคอเต่าแล้วก็เอาเอาเอานี่ไงเสื้อคอเต่า
เมื่อกี้ก็เอาคอเต่า
สองยูโรเองนะที่พี่ซื้อตัวนี้ อุ้ยตัวนี้เป็นแขนยาวสวยมาก
อันนั้นก็สวย ใช่ใช่หนูจับอยู่เมื่อกี้เนี่ยหนูคิดว่าเป็นแขนยาวเป็นแขนสั้น
เนี่ยเป็นแขนยาว
ตัวแม่ตัวมัมมาแล้ว
ตัวแม่ตัวมือสองมาแล้ว พลาดไม่ได้เลย
ไปตรงไหน
อันนี้ก็สวย หนู กี่ยูโรอะ
สามยูโรเอง
เออเอ๊ะซื้อไปใส่อาหาร หนูซื้อไปใส่อาหาร ดีกว่าที่แล้วตกลงเรียนวันไหน
วันจันทร์นี่แหละ นี่ค่ะ
อืมได้เลย
<laughs> ตัวแม่ตัวมัมได้ละ
for for food eating สนไหม
ลองลอง ใช่นั่นเออ
ได้มาแล้วใบหนึ่ง นี่ก็ได้ห้ายูโรแต่ว่ามัน
นี่ตัวแม่ตัวมัมลองแล้ว
อุ้ยสวยสวยสวย
ได้ได้พอดีเลย
เอาเลย เออพอดีเลย อุ้ยสวยสวยสวย
พอดีเหรอ
เออสวยเอาเอา <laughs> ใส่กางเกงมาสองตัว ว้า โอเคพอมีนะ โอเค
ได้นะ
ถ้าอยากให้เธอมารู้ว่าเออ
เป็นยังไงใช่ไหม
ตัวใหญ่ไปหน่อย
ยายยายยาย
ไม่เอา
ถ้ามีเวลาเนาะ
เออ
หาจะได้แบบเสื้อผ้าสวยๆได้เยอะเลยนะ ตอนนี้กำลัง พาพี่เล็กมาซื้อ หนังสือสำหรับเรียน
เขาบอกว่ามันเป็นหนังสือสำหรับแบบ แล้วมันจะมีประโยคเหมาะๆสำหรับ
ตอนนี้เป็นคุณครูแล้วนะคะ
Too much for you now?
ฮะ
Too much for you now?
มันเยอะ สำหรับเรียนรู้ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมอันนี้พอดี
อันนี้พอดี
นี่นะคะ เรารอกินเอ่อบุฟเฟ่นะคะรอกินบุฟเฟ่ แต่ยังไม่เปิดเนาะเพราะว่ามันเปิดตอน
Ah, you will have buffet.
เที่ยงพอดีตอนนี้มันเป็นเวลา สิบเอ็ด
Uh, Break me, kill me if you want.
เอ่อทุกคนจ๋าตอนนี้ก็รอกินบุฟเฟ่ต์เนาะน้องสาวมาแล้ว น้องชายเรามาแล้ว แต่ว่าร้านยังไม่เปิดนะคะ เราก็ต้องรอเนาะไอได้เรียนนะวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ทุกคนเรียนวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะเป็นเวลาเคยบอกว่า สองร้อย ชั่วโมงเนาะแต่ว่าให้เรียนไปก่อน หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะหนึ่งร้อย ชั่วโมง ถ้าสมมติว่าไอสอบสัมภาษณ์เขียนได้ อ่านออกเขียนได้สื่อสารได้กะยุดนะคะ เขาก็สิออกบัตรเอ่อ carte de séjour ให้ไอแต่ว่า มันก็เลยถามว่า พ่อมาเรียนเมื่อใดนะคะ เออ นั่นแหละไอก็เลยบอกว่าเป็นวันจันทร์นะคะ เริ่มเรียนวันที่วันจันทร์แล้วก็เริ่มเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ หยุดวัน พุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ เมื่อนี้นะที่ไอไปนะ มีประมาณหกเจ็ดคน มีผู้หญิงมาจากเอ่อ อย่างนะอิหร่านคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายมาจากอิหร่านสี่คน โดยส่วนมากเขาเว้าได้มาเลยทุกคนนะคะเพราะว่าเขามาเฮ็ดงานเนาะมีแต่ไอผู้เดียวที่ยังเว้าบ่ได้แต่ก็บ่เป็นหยังสู้พี่น้องจ้ะคนเริ่มมาเยอะแล้วทุกคนมากินบุฟเฟ่ต์ค่ะ กินกุ้ง
วันนี้มีมีมีเพื่อนค่ะ ตื่นเต้น
เราจะกินเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้อง
กิน
เอาท้องไว้กินอย่างอื่นด้วย
นี่ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย
ของไอกินปลาแซลมอนนะคะ แบบนี้
อืม
มาค่ะทุกคนวันนี้ก็ครบรอบนะคะครอบครัว แต่ว่านี่เขาก็เริ่มอิ่มแล้วเหรอ
ยัง ยังค่ะ เอาตามมารยาทของชาวต่างชาติ
ถ้ามาสองคนละยังไม่กลับ ถ้ามาสองคน ยังไม่กลับใช่ไหม เสาวรสอันนี้เป็นเสาวรส เวียดนาม
อันนี้กระป๋องไทย
ลิ้นจี่ของไทยใช่ไหม พี่คนสวยเขาจะปิดจ็อบแล้วนะคะ
ห้าอย่างหกอย่างแล้วมันไม่ปิดจ็อบได้ไงจ๊ะ
ไอ้ก็พอละอิ่มแล้ว มีช็อกโกแลตด้วยนะราดช็อกโกแลตไหม